จะมีไหมสุดยอดออกมาไหมเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยได้เหรอ อ้าวได้เฉยคุณผู้ชม เฮ้ย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็ <coughs> มีตู้ปืนใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับส่วนกิจกรรมหมัดเดี๋ยวผมไปรีวิวนะครับคุณผู้ชมก็กิจกรรมหมัดผมน่าจะลงไปตอนเที่ยงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาตัวสาขาสองมารีวิวคุณผู้ชมครับก็มีตู้ปืนใหม่เข้ามาคุณผู้ชมผมก็จะมารีวิวตู้ปืนใหม่คุณผู้ชมจะมาส่งให้ดูคุณผู้ชมว่าออกง่ายไหมคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเก็บตัวปืนสะสมกันมาแล้วคุณผู้ชมครับเราก็จะไปรีวิวกันไปสุ่มกันชมปืนใหม่ว่าออกดีไหมคุณผู้ชมโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็กดเข้าไปที่หน้า Lucky Royale คุณผู้ชมนี่คือปืนใหม่คุณผู้ชมเฮ้ยตัวนี้มีปืนใหม่เหมือนกันเฮ้ยแต่สวยคุณผู้ชม skin นี้ แม่นยำสองคุณผู้ชม damage หนึ่งลด magazine เฮ้ยค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมเพราะแม่นยำปืนนี้ปกติมันยิงนิ่งอยู่แล้วคุณผู้ชม ได้ damage ด้วยคุณผู้ชมคือยิงแรงขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็ยิงแม่นคุณผู้ชมคือค่อนข้างน่าจะดีกว่าตัวเก่าที่ผมมีนะคุณผู้ชม มันเคยมี skin ออกมาแล้วคุณผู้ชมแล้วตอนนั้นคือแบบว่ามันเป็น skin bug คุณผู้ชมตอนนั้นคือ มัน bug เรื่องการสุ่มอะคุณผู้ชมแล้วผมก็สุ่มได้มาไหนเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ตัวไหนนอ นี่นี่นี่ นี่คุณผู้ชมตัวนั้นมันแม่นยำหนึ่งระยะสองคุณผู้ชมก็คือแบบว่าตัวนี้จะยิงไกลนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้แม่นยำมาหนึ่งคุณผู้ชมแต่ตัวใหม่เนี่ยดีกว่าแน่ๆคุณผู้ชมเพราะว่ามันได้ damage หนึ่งแล้วก็แม่นยำสองเลยคุณผู้ชมก็คือว่ายิงแม่นขึ้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ damage ด้วยคุณผู้ชมคือยิงแรงขึ้นคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับก็ เป็นปืนที่สามารถถือได้คุณผู้ชมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนยิงด้วยโหสีสวยมากคุณผู้ชมครับเป็นเหมือนแบบว่า อาชูราคุณผู้ชมคือเหมือนแบบว่าหน้าตาของยักษ์คุณผู้ชมครับญี่ปุ่นคุณผู้ชมแล้วก็มีเมฆแดงคุณผู้ชมอย่างสวยคุณผู้ชมครับก็ เราก็จะมาสุ่มกันคุณผู้ชมกิจกรรมนี้เอ้ยตู้ปืนนี้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็ จัดไปเลยผมมีตั๋วสามสิบสองใบคุณผู้ชม จังหวะนี้ สามสิบสองใบจะมีโอกาสได้ปะเนี่ย เออเฮือ โอ้โหได้มาวันเอ้ยได้สองวันคุณผู้ชม สองวันออกคุณผู้ชมนี่ครับจังหวะนี้ได้ตั๋วเพิ่มอีกหนึ่งใบ ไม่มีสีทองเลยแต่ปกติมันไม่ใช่สีทองเลยใช่ไหม โอ้โห ปืนเช่าบานเลยคุณผู้ชมก็คือได้วันเดียว ขอส่องเลยคุณผู้ชมมันไม่ใช่ขอบทองนะมันเป็นขอบม่วงเหมือนกันคุณผู้ชมก็คือต้องได้เป็นสีม่วงถึงจะได้คุณผู้ชมก็ ต้องจัดกันหน่อยนะเปิดหน้านี้เปิดหน้านี้ เปิดหน้านี้สุ่ม สีม่วงล้วนๆชมจังหวะนี้ จะมีไหมสุดยอดออกมาไหมเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยได้เหรอ อ้าวได้เฉยคุณผู้ชม เฮ้ย เรียบร้อยผมออกแล้วคุณผู้ชมครับมีเล่นแล้วจังหวะนี้นะคุณผู้ชมก็สุ่มไปสามสิบใบหน่อๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้มาแล้วเฮ้ย จริงปะเนี่ยอย่างนี้ต้องไปป่วนโซนคุณผู้ชม เมื่อเราได้แล้วเรามันคนชอบแอคคุณผู้ชมเราจะไปแอคโซนคุณผู้ชมครับเราก็ จะไปทดลองคุณผู้ชมว่าอันนี้คือแม่นยำหนึ่งแล้วก็ระยะสองนี่คือยิงไกลคุณผู้ชมส่วนตัวนี้จะได้ damage คุณผู้ชมก็คือยิงแรงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเทียบกันหน่อยดีกว่าลองเอาตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้คือไม่ได้บวก damage บวกระยะกับแม่นยำคุณผู้ชมเดี๋ยว เอาตัวนี้ไปเทียบโซนกันคุณผู้ชม โซนที่จะตายไปลองยิงนะครับคุณผู้ชม เราก็จะไปลองเทียบคุณผู้ชมว่าเอ้ยตัวไหนอ่ะมันโอเคกว่ากันนะคุณผู้ชมในการเล่นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลองเทียบโซนดู เฮ้ยแต่ออกง่ายนะสามสิบใบออกเลยคุณผู้ชม ยังแจ่มนะครับ เฮือ เอฟ พี เอส ศูนย์ พระเจ้า คนจะหนีไปเล่นเซิร์ฟนอกกันหมดแล้ว ถ้าไม่ติดว่าเติมเยอะผมก็จะหนีไปเล่นเซิร์ฟนอกอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับเบื่อแล้วเซิร์ฟไทย โอเคคุณผู้ชมเราก็จะไปดูปืนคุณผู้ชม มา มันอยู่ในโหมดของปืน กลนี่ตัวนี้ โอเคคุณผู้ชมครับเราก็อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ว่าบวกระยะคุณผู้ชมตัวนี้จะบวกระยะสองคุณผู้ชมแล้วก็แม่นยำหนึ่งคุณผู้ชมก็ ยิงไกลมากคุณผู้ชมนัดหนึ่ง damage จะอยู่ที่นัดละยี่สิบสี่คุณผู้ชมครับก็ มันจะได้ระยะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือจะยิงไกลมากระยะนี้ก็ เนี่ยยี่สิบสามคุณผู้ชม damage คือไม่ค่อยตกคุณผู้ชม ถ้าเกิดไประยะใกล้หน่อยก็จะอยู่ราวนี้ ยี่สิบสี่คุณผู้ชม damage นัดละยี่สิบสี่ ยิงโดนตัวนั้นละยี่สิบสี่แล้วก็ยิงโดนแขนสิบแปดคุณผู้ชม อ่าโดนขาสิบแปด แขนสิบแปด หัวร้อยสามสองคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นระยะใกล้นะคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นระยะไกลออกมาหน่อยก็ เนี่ยมันได้ระยะก็คือเนี่ยนัดละยี่สิบสี่ ถ้า scope นัดละยี่สิบสี่ถ้าเกิดไม่ scope ก็ยี่สิบสี่เหมือนกันคุณผู้ชมคือมันได้ระยะตัวนี้คือจะยิงระยะไกลได้ damage จะไม่ค่อยตกคุณผู้ชมก็คือจะอยู่ราวนี้ก็คือยิงตัว ยี่สิบสี่แขนสิบแปดแล้วก็หัวร้อยสามสองคุณผู้ชมครับโอเคเราไปลองอีกตัวดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการไปลองเออ แป๊บนึงกดตัวไหนอ๋อนี่เมาส์มาละ ไปลองตัวที่เป็น damage คุณผู้ชมครับเพราะว่าคือตัวนี้จะเป็นตัวที่บวกระยะแล้วก็แม่นยำชมเดี๋ยวเราไปลองตัวที่ว่าบวก damage ดีกว่าว่า damage มันจะขึ้นแค่ไหนคุณผู้ชม ตัวใหม่คุณผู้ชมแต่ผมว่าตัวใหม่น่าจะดีกว่าคุณผู้ชมครับในมุมมองของผมนะเพราะว่าคือมันได้ damage อย่างน้อยคือ แค่แต้มเดียวคุณผู้ชมครับเวลายิงวัดกันจริงๆหรือว่าจังหวะแบบซิทคอมจริงๆอะคือแบบ แต้มเดียวโคตรมีผลนะคุณผู้ชมในการเล่นนะคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะโหมด สี่ สี่เนี่ยเพราะว่าปืนนี้จะใช้บ่อยในโหมด สี่ สี่ มากนะครับหรือโหมดทั่วไปบางทีผมก็ใช้แล้วผมชอบมันเก็บเสียงคุณผู้ชมแล้วก็มันเหมือนมันจะยิงนิ่งแล้วมันยิงเร็วดีคุณผู้ชม มันนิ่งกว่า ยู เอ็ม พี นะผมว่า นิ่งกว่าพวก เอ็ม พี ไฟว์ หลักๆคือถ้า เอ็ม พี ไฟว์ ไม่มีของแต่งผมจะเล่นปืนนี้มากกว่าคุณผู้ชม เว้นแต่ว่า เอ็ม พี ไฟว์ มีของแต่งแล้วมีเก็บเสียงผมอาจจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้คือส่วนใหญ่เขาเล่นลูกซองกันซะเยอะนะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีใครเล่นปืนพวกนี้แล้วเพราะว่าหลักๆคือถ้าเกิดระยะไกลหน่อยก็ใช้พวก เอ อาร์ ยิงเลยนะครับแต่พอเข้าใกล้ไปก็ถึงจะเปลี่ยนเป็นลูกซองอะไรอย่างงี้คุณผู้ชม หลักๆจะเป็นเทคนิคของคนที่ว่าเล่นนานๆผู้ชม แต่ผมก็ยังชอบพวกปืน เอ เอ็ม จี อยู่นะ เพราะว่ามันได้ระยะกลางและก็ระยะไกลได้ผู้ชม เพราะว่าบางทีคือแบบ ระยะกลางๆผู้ชมครับ กระสุน เอ อาร์ มันยิงช้าผู้ชม คือบางทีปืนนี้มันยิงเร็วกว่าผู้ชมมาตัวนี้ มา ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว damage นะผู้ชมครับคือสีแดงแรงฤทธิ์เลยผู้ชมทีนี้เราก็ดูที่ตัว อ่ะนัดละยี่สิบห้าผู้ชมปกติถ้าเกิดเป็นตัวนั้นมันจะยิงนัดละยี่สิบสี่ตัวนี้ก็คือจะได้ damage ขึ้นมาหนึ่งหน่วยแล้วก็แขนสิบแปดเหมือนกันผู้ชมอันนั้นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดผู้ชมราวๆนั้นผู้ชม ดูซิยิง หัว ร้อยสามสิบเจ็ดผู้ชมครับบวกมาห้า damage ผู้ชมครับปกติถ้าเกิดเป็นตัวนั้นยิงหัวจะอยู่ที่ร้อยสามสิบสองอันนี้ยิงหัวจะเข้าที่นัดละร้อยสามสิบเจ็ดผู้ชมคือแรงขึ้นมาห้าหน่วยผู้ชมสำหรับการยิงหัวผู้ชม ลูดก็ นัดละยี่สิบห้าผู้ชม ความนิ่ง พอได้ผู้ชมเพราะตัวนี้มันบวก แม่นยำสองผู้ชมตัวนั้นจะบวกระยะแต่ตัวนี้แม่นยำสองเพราะฉะนั้นความนิ่งก็โอ้อยู่ได้ผู้ชมก็คือได้อยู่แรกๆคือประมาณ เออแป๊บนึงกดผิด รีก่อนดูประมาณกี่นัด หนึ่งสองสาม ไม่ใช่มันต้องดู โอเคคุณผู้ชมว่ามันจะออกประมาณคือ ประมาณยี่สิบห้านัดนะคุณผู้ชมแล้วก็จะสายคุณผู้ชมจะสายประมาณนัดที่ยี่สิบหกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับปืนที่นิ่งประมาณนี้คุณผู้ชมเพราะว่า คือหลักๆอะ โมเสเสียคือเราจะยิงแบบไม่ค่อยได้ซูมคุณผู้ชมป่ะ มันจะมีความนิ่งคุณผู้ชม เนี่ยมันนิ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันได้ความแม่นยำคุณผู้ชมถ้าปืนที่ได้ความแม่นยำมันจะมีความนิ่งอย่างนี้แล้วก็ damage มันค่อนข้างไม่ตกคุณผู้ชมครับอาจจะมองว่าเอ้ย damage เพิ่มขึ้นแค่หน่วยเดียวนะพี่แต่คิดดูคุณผู้ชมว่าปืนมันเป็นปืนใกล้คุณผู้ชม ปืนพวก เอส เอ็ม จี เป็นปืนใกล้คุณผู้ชม แค่ damage นัดละหนึ่ง damage นะคุณผู้ชมแต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้ยิงทีละนัดแบบปืนแบบมันไม่เหมือนปืนไกลอะปืนไกลกว่าจะยิงเข้านัดหนึ่งคือเต็มที่อะยิงได้ห้าหกนัดลูกปืนก็สายแล้วแต่ปืนใกล้นี่คือแบบลูดกันแบบหมดแม็กเลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะเพราะฉะนั้น damage คือแค่แบบ damage แค่หนึ่งหน่วยคุณผู้ชม แต่พอมันเพิ่มเยอะๆขึ้นอ่ะมันมีผลนะคุณผู้ชมและอย่างตัวนี้คือแบบเป็นปืนที่ยิงเร็วอยู่แล้วด้วยคุณผู้ชมการลั่นกระสุนมันค่อนข้างไวคุณผู้ชม เนี่ยเห็นปะมันค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคนะบวก damage แล้วก็บวกแม่นยำเนี่ยเพราะว่ามันทำให้ปืนนิ่งขึ้นเนี่ยมันนิ่งแบบการคุมปืนมันนิ่งมากคุณผู้ชมเห็นปะ ไม่ว่าจะโยกยิงหรือยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังนิ่งอยู่คุณผู้ชม มันคุมปืนง่ายคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวเนี้ยค่อนข้างดีคุณผู้ชมดีกว่าตัวเก่าเป็น skin ที่ดีที่สุดแล้วคุณผู้ชมในบรรดาปืนตัวเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองสุ่มกันดูคุณผู้ชมว่าผมใช้ตั๋วสามสิบใบสุ่มคุณผู้ชมเป็นตั๋วฟรีบ้างตั๋วอะไรบ้างสะสมกันมาคุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ครับตั๋วฟรีเอามาจากไหนครับก็ ตอนนี้ Free Fire อัปเดตใหม่แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่เล่นใน clan บ่อยคุณผู้ชมจะมี token clan คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปแลกได้คุณผู้ชมผมแลกไปแล้วคุณผู้ชม ผมก็ลืมทำคลิปคุณผู้ชมที่ผมไปแลก token clan คุณผู้ชมนี่เนี่ยคุณผู้ชมไอ้ตัวเอ้ายังไม่แลกเหรอ What ตัวหลักยังไม่ได้แลก นี่คุณผู้ชมงั้นก็แลกไว้สิครับคุณผู้ชมครับรออะไรล่ะครับเออ เนี่ยคุณผู้ชมได้ห้าใบคุณผู้ชมก็ลองไปสุ่มดูคุณผู้ชมเผื่อได้คุณผู้ชมผมยังไม่แลกเหรอ โอ้พระเจ้า ส่วนนี้โอ้ยชุดสวยดีคุณผู้ชมแลกชุดเก็บไว้ดีกว่านะครับ โทเค็นคุณผู้ชมเก็บไว้คุณผู้ชม อ่า ส่วนพวก เอ่อโทเค็น rank คุณผู้ชมผมทำคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ว่าแลกชุดสวยๆได้คุณผู้ชมชุดนี้คุณผู้ชมก็หลายคนน่าจะเห็นคลิปไปแล้วคุณผู้ชมครับถ้าใครไม่เห็นคลิปก็ดูตรงนี้ก็ได้คุณผู้ชมหัวนี้คุณผู้ชมมันสวยดีคุณผู้ชมครับก็ไปแลกกันได้คุณผู้ชมใครที่มีโทเค็น rank เยอะๆนะครับผมก็พยายามทำสาขาสองอยู่คุณผู้ชมเพื่อจะไปแลกนะครับก็เอาว่า คลิปนี้จบไปในเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยส่วนหมัดเดี๋ยวผมไปอัดอีกคลิปหนึ่งแล้วผมลงให้คุณผู้ชมก่อนก่อนคลิปนี้คลิปนี้จะลงตอนเย็นนะคุณผู้ชมครับก็เอาว่า ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย